สวัสดีครับ one day เที่ยวหนึ่งวันนะครับ ก็วันนี้ก็จะไปทำไร่กับพ่อแม่นะครับ เป็นซีซั่นที่สองนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเนาะ อะไรที่แปลกๆใหม่ๆมาให้ได้ชมกัน โอเคนะครับ
Nhớ rằng là nó này bây giờ sáng đây đó, bây giờ chắp lại, nó này chăn đâu cú, bây giờ chặt tê, bây giờ xuống đây nữa, bây giờ ấy đi ơ. Thì cái tên nên cha sẽ đời, bây giờ cha luôn.
呃，你让都那国家呃，古都没多多，呃，下个讲不来，cho nó giờ chỉ mi tu mà ôn nó chọn rằng trong là của ờ cũng như bị chế của hạ chính và à bê ô mà nó tỏ tiền mình nhỏ ha mình nhỏ lùa mình nhỏ à lê à tàu nó ha mình nhỏ ha lê à chỉ trái chừng khê chừng chào lùa nó nè mà ờ cú 我那我只要了，姑姑呃， <coughs> 姑姑呃去到做mình nhỏ à lại nó ha. โอเคนะครับ อันนี้คือแม่ผมเองครับ ก็เพิ่งจะเข้าไร่ แล้วก็เพิ่งจะไปหาแตงมาครับ หาแตงกวามาให้ได้ชมแล้วก็ให้ได้ชิมนะครับ อร่อยมาก นี่นะครับที่แตงที่เราหาได้จากไร่ที่เราเราปลูกไว้ ที่พ่อแม่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก อันนี้ประมาณสักสองโลได้อยู่เนาะเออประมาณนี้แหละครับ ประมาณสองโลลูกนึงนะนี่แตงกวาบนดอยนะครับ ลูกอ่ะใหญ่มาก วิธีกินก็ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันใหญ่ว่ามันกินยังไง <laughs> ง่ายง่ายมากนะครับ ปอกเปลือกแล้วกินเหมือนผลไม้ทั่วไปเลยครับ จะทำอาหารก็ได้ครับ จะทำอาหารหรือว่าจะเอาไปปรุงทำอย่างอื่นก็ได้ยำก็ได้ยำนะเนื้อเนื้อเนื้อดีๆแน่นๆอ่ะถูกแล้วครับ
เบลตัวรองเทียตัวไรเสียชา อยู่ในนู้นไล่มันเท อยู่เตาเอ สีย่อไล่ เวียเตียนนึ หนูว่าเบลน้ำเตานะ มือสลับไปกล้องหน้านะ อันนี้คือ อ่าที่ต้นเนาะที่คนเนาะ แล้วก็ไล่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 ไปค่ะ อืม สูงสูง แล้วเมื่อมาถึงที่รางข้าว ถ่ายรูปเซลฟี่ ความยาวน่าจะประมาณสัก เกือบสองเมตรนะ นานนานครั้งนะครับ จะกลับการได้มาแบบอยู่บ้าน สักครั้งสองครั้งเป็นโอกาสที่ดีครับ ก็ได้ไปไหนกับพ่อแม่บ้างครับ ไม่ใช่วันที่พักผ่อนนะ อันนี้คือเป็นวันที่เราก็ต้องทำหากินต้องช่วยพ่อแม่เหมือนกัน โอเคนะครับ อันนี้คือที่ไร่เนาะ ที่ไร่ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็ทั้งเขาอ่ะก็จะเต็มไปด้วย อ่าข้าวนะครับ ต้นข้าว อ่าแน่นอนครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ข้าวกำลังสุกก็จะ ทั้งภูเขาเนี่ยมันก็จะเหลืองหมดเลย ก็จะสีเหลืองหมด ทัศนวิสัยก็ จะสวยนะครับ โอเคนะครับ ก็พบกับผมเพียงเท่านี้ก่อน ก็เดี๋ยวผมจะ ได้กลับบ้านแล้วนะ <laughs> โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ขามาสบายครับ ตัวเบามาก แต่ขากลับนะครับ เราก็ต้อง เอาอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้าง แตงกวานี่เอง เหนื่อยเหนื่อย
มามา อย่าไปตัวมาเอาไปลูกจอนเนาะก่อนก่อนต้องเต้า
โอ้